ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
เนื่องในวันนี้เป็นวันที่พวกเราได้มีโอกาสเป็นวาระพิเศษของพวกเรานะคะชาวบางประกอกสามที่ได้มีโอกาสมาเรียนสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เจรียงจันทรกมลกรรมการผู้อำนวยการโรงพยาบาลในเครือบางประกอบนะคะเนื่องในโอกาสพิเศษของเราที่บางประกอกสามจะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะจึงอยากจะเรียนเชิญอาจารย์กล่าวถึงโรงพยาบาลบางประกอกสามสักเล็กน้อยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณศรีสกุล ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งร่วมกันมานะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เวลาที่ผ่านไปนี่เร็วมากนะคะ สิบเก้า ปีแล้ว ก็ถือว่าถ้าเป็นคนก็เป็นสาวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะขยับขยายต่อไปซึ่ง
ค่ะอาจารย์
ก็เป็นข่าวดีว่าปีที่ สิบเก้า ของเราเนี่ยเรามีการวางแผนที่จะขยายตึกไปฝั่งตรงข้าม ซึ่งเรามีที่อยู่ สิบห้า ไร่นะคะ ก็คงจะเป็น
ค่ะ
แผนกทั่วไปที่เรา ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ทั้งอาจารย์สมานอาจารย์ธวัชชัยหรืออาจารย์
ค่ะ อาจารย์ธีรพัฒน์ค่ะ
ธีรพัฒน์ ซึ่งก็เป็นคนยังดูแลอยู่นะคะ ก็ถือว่าได้ทำให้ บางประกอบสามเนี่ยเจริญเติบโตอย่างมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งคนด้วยที่สำคัญที่สุดคือคนที่มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า มีการคิด อะไรที่ ใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลานะ แล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าควรจะต้องมีการขยับขยายสร้างตึก
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับคนไข้ที่เต็ม
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตลอดเวลา นะคะ
อืม
ก็ก็ต้องขอบคุณ ตั้งแต่ทีมงานอาจารย์แพทย์ผู้บริหาร รวมทั้งทีม พยาบาลแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยและก็พนักงานทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมให้
ค่ะ
องค์กรเจริญเติบโตอย่าง ไม่หยุดยั้งนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าจะฝันว่าบางประกอบสามในอนาคตก็คือเป็นโรงพยาบาลระดับ เกรด เอ ของ ทางสมุทรปราการที่อยู่ทางฝั่งด้าน สุขสวัสดิ์นี้นะคะ ก็เป็นอำเภอหนึ่งใช่ไหมฮะพระประแดงของจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ดูแลคนไข้เหมือนอย่างคนกรุงเทพนะคะ
อืม
ที่มีการดูแลแบบองค์รวม แล้วก็มีเรื่องของการที่ดูแลเหมือนญาติ
ค่ะ
ซึ่ง การแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยนะชนะต่างชาติอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของการดูแลเขาเหมือนญาติเหมือนกับเป็น ตัวเองถ้าเจ็บป่วยต้องการอะไรเราก็ ดูแลเขาแบบนั้นซึ่งตรงนี้ทำให้เราชนะ ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียหรือประเทศอื่นๆ
ค่ะ
แม้แต่อเมริกาออสเตรเลียหรือยุโรปต่างๆเนี่ย เขามีมาตรฐานการรักษาเหมือนกันแต่เขาจะแพ้เราตรงการบริการดูแลเหมือนญาติเหมือนตัวเองนะคะ และในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราจะ มีทั้ง ทางด้านนอกจากการรักษาแล้วเราก็อยากจะมี nursing home เพื่อจะดูแลคนไข้ซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะซึ่งในอนาคตก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายก็อาจจะ
ค่ะ อืม
อยากให้เป็น long stay คือดูแล wellness center ก็คือหมายว่าคนที่เกษียณแล้วแข็งแรงมาอยู่กับเราเรามีการพัฒนาการต่อเนื่องให้เขาในแง่ที่ว่า ทางด้านสมองเนี่ยเราก็จะต้องป้องกันไม่ให้เขามีปัญหาทางด้าน ความเสื่อมของสมองนะคะ นอกจากนั้นแล้วทางร่างกาย กิจกรรมต่างๆนี่เราก็จะทำเป็นมาตรฐานที่ทำให้เขาอยู่กับเราและมีความสุขเหมือนกับเขายังไม่ได้เกษียณอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรานะคะเพราะฉะนั้น บางประกอบสามก็พร้อมที่จะทำ ทุกๆสิ่งที่หมอพูดไปนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแผนระยะสั้นและระยะยาวต่อไปนะคะในโอกาสที่บางประกอบสามครบ
อืม
สิบเก้าปีนี้นะคะก็ขอให้
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้าครบสิบแปดปีค่ะอาจารย์
ครบสิบแปดปีเป็นถึง
ค่ะ ค่ะ ย่างเข้าสู่
ก็ย่างเข้าปีที่สิบเก้าเนี่ยหมอต้องเร่งหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะเป็น คนที่ดีเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
ครอบครัวนะคะรวมทั้งเป็นประโยชน์กับคนไข้ของเรานะคะดูแลคนไข้ นะคะให้ มีคุณภาพที่สุดนะคะรวมทั้งคนของเราทุกคนเนี่ย ทางองค์กรก็จะดูแลเขานะคะเหมือนกับครอบครัวนะคะ ตลอด และนอกจากนั้นแล้วยังขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะดูแลกันเองนะคะมีอะไร เราทำเรื่องของการป้องกัน เป็นหลักนะคะ ป้องกันดีกว่าแก้ไขเพราะฉะนั้นนโยบายต่อไปของเราคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะคะเป็นอย่างนั้น ค่ะก็ถือโอกาสนี้นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะมี จิตใจที่ มีความสุข แล้วก็ดูแลครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะรวมทั้งเป็นเสาหลักขององค์กร ของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ